โยมอยู่กับครูวาอาจารย์แต่ก่อนเนี่ยก่อนมาเจอพุทธวจนะโยมนั่งท่องคำอาจารย์ตัวเองไหมว่าโอ้คำอาจารย์ฉันเนี่ยเป๊ะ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 มากไม่มีข้อผิดต้องนั่งท่องเป็นหน้าๆเลย ไม่สามารถนะ เพราะมันจะมีคำฟุ่มเฟือยคำ ฟั่นเฟือเยอะแยะไปหมดเลยแต่คำพระพุทธเจ้าเนี่ยโยมท่องได้ทุกคำทุกคำไม่มีฟุ่มเฟือยไม่มีเกินไม่มีขาดคือไม่ยิ่งไม่หย่อนบริบูรณ์เป๊ะพอดี พระพุทธเจ้าทำได้คนเดียว นี่ต้องทราบด้วยว่าศาสดาเราเก่งอย่างนี้ นะ นั้นพอเรารู้ความสามารถศาสดาอย่างเงี้ยปุ๊บ เราก็จะเบนมาหามาศึกษาแต่คำพุทธเจ้าเท่านั้น พุทธเจ้าจึงตรัสว่าสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนว เป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน สาวกภาสิทธิ์คำที่สาวกเนี่ยภาสิทธิ์ขึ้นมาเนี่ย สาวกะสาวโกแปลว่าผู้ฟังแต่ดันไปภาสิทธิ์ขึ้นมาไปบัญญัติขึ้นมาเนี่ย พระเจ้าบอกอย่าฟังด้วยดีนะอย่าเงี่ยหูฟังนะอย่าหูไปฟังเลยนะ อย่าตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง อย่าไปสำคัญและคิดว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนนะ พระเจ้าปิดกั้นหมดเลยถ้าวันใดที่เราคิดว่าอยากจะอ่านซะหน่อยเนี่ย เรามีความเห็นขัดแย้งกับพระศาสดาแล้วเห็นนะ เนี่ย งั้นเราเราเจอพระสูตรเหล่านี้ปุ๊บ นะ ผู้ที่อย่างลงมั่นปุ๊บเขาจะไม่ลังเลสงสัย เขาจะไม่แวะเวียนไป อ่านของ สาวกภาสิทธิ์คนนั้นคนนี้หน่อย หมดราคา จะสนใจแต่ตถาคตภาสิทธิ์เท่านั้น พระเจ้าจึงบอกว่า ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาเนี่ย เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เนี่ยเธอย่อมฟังด้วยดี ย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน อะไรที่ควรศึกษาเล่าเรียน นะ ตถาคตภาสิทธิ์ สิ่งที่พระเจ้าบัญญัติสิ่งที่พระเจ้าประพฤติมานะ ถ้าเราทำตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยบรรลุธรรมแน่นอน นะพระเจ้าบอก สิบปี ต้องได้มรรคได้ผลแน่นอน สิบปียกไว้ก่อนเก้าปีก็ได้แปดปีก็ได้ ไล่มาเรื่อยจนถึงสิบเดือน นะไล่มาจนถึงเก้าเดือนแปดเดือนจนถึงสิบวัน ไล่มาจนถึงวันหนึ่งก็คืนหนึ่งถ้าให้เราทำจริงๆจังๆจริงๆเนี่ย บรรลุธรรมได้เลยแม้เพียงวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง อย่างเงี้ย นั้นพอบอกบรรลุธรรมทำยังไงก็กลับไปดูเนี่ยโสดาบัน ให้ดู นะ มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่หวั่นไหว อย่างอื่นไม่เอาวางหมด พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น ศีลห้าบริบูรณ์ แค่นั้น สี่คุณสมบัตินี้เป็นโสดาบันแล้ว ถ้าศีลห้าโยมยังไม่บริบูรณ์แต่มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระศาสดาบอกให้เห็นอริยสัจสี่ อริยสัจสี่ข้อสำคัญ คือเห็นเกิดกระดับ ที่พระองค์เอามาเป็นเครื่องวัดอริยบุคคล ในพระสูตรที่ตรัสเรื่องของ ญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ด เห็นการเกิดดับของขันธ์ห้าในปัจจุบัน ในอดีตอนาคต ใครเห็นครบวงรอบอย่างนี้โสดาบัน เห็นไหม นั้น เราก็มาตรวจตัวเราเอง การที่เราจะพ้นนรกได้จะต้องเป็นยังไงไม่ใช่คิดเอง หรือไปฟังคนโน้นคนนี้มา เขาว่าเขาว่าเขาว่าทั้งนั้นเลย อันเนี้ยผู้เจ้าว่า นะ เราต้องยกผู้เจ้าอย่างเดียว เวลาถกกันเนี่ยอย่าบอกเขาว่าอย่างนี้เขาว่าต้องมีพระสูตร นะ ผู้เจ้าตรัสอย่างนี้ ถ้าทรงจำไม่ได้แม่นบอกอ่ะ อยู่ในเล่มหน้าข้อตรงนี้ นะไปอ่านเอาซีดีแผ่นนี้ไปฟังเอา อย่างเงี้ย นะการ